นี่นะครับเป็นเกมที่ เอ่อ ในเป็นเกม Friday Night Funkin' ที่ต้อง roleplay นะฮะ งั้นเอาเลยนะครับ Make you so I'm so sweet away just you to see my way my way เริ่มครับ เตรียมกล้องก่อนครับ ไม่สูงไปหรอกใช่ไหมครับ จะได้กล้องลงมา เอาละ เราไปเล่นแมปอื่นกันเถอะ หรือต้องไปเล่นกาวเหรอ หรือต้องไปเล่นกาวดีไหมคะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ ไม่ได้เล่นนานละ เรามาลุยกับ Strong Battleground กัน ถ้าใครรู้จักพี่ร้ายก็น่าจะรู้จักนะฮะ น่าจะรู้จักเกมนี้นะ ถ้ารู้จักใครรู้จักพี่ร้าย พี่ร้ายตัวจริง เสียงจริง ส่วนผม เอ่อ ผู้ที่จะมีผู้ติดตาม ถึงล้านซับตัวจริง เสียงจริง ภายใน สามสิบ ปี ผมต้องให้ถึง หนึ่งล้านซับ ภายใน สามสิบ ปี ไม่ก็หนึ่งแสนซับ เพื่อที่จะได้โล่เงิน และผมก็ขอประมูล ประมูล ประมูล โอ๊ย เอ่อ ให้กับคุณช่องเลลี่ เลลี่ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เขาเป็นเพื่อนของผม ชื่อเขาชื่อว่าโมด พี่มด ใช่ ส่วนผมจะเรียกชื่ออะไรผมก็ได้แล้วแหละครับ แต่ว่าชื่อผมมีสองชื่อนะครับ ก็คืออเล็กซ์กับอันดานะฮะ ที่เรียกผมว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เลย สองชื่อนั้น ส่วนพี่มดผมขอประเมินหน่อยนะครับ พี่มดเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ เขาเขาเป็นผู้แข่ง เขาเป็นคู่แข่งของผมนะครับ ก็ผมจะแข่งกับเขานะครับ ใครถึงผู้ติดตามหนึ่งแสนซับก่อนนะครับ ก็ขอให้ เอ่อ ผมชนะพี่มดแล้วกันนะฮะ โอเค เราไปเล่น The Strong Battleground กัน เอาละ เอาละ ผมจะบอกก่อนนะฮะว่าผมเป็นคนเคยเล่น The Strong Battleground มานานมากแล้ว แต่ผมจะมาแกล้งเป็นผู้เล่นใหม่ ว้าว How to play เล่นยังไง ใช่ ผมหลอกเป็นผู้เล่นใหม่ไปนะฮะ เออ เออ Fight combo Fight so คลิก นี่ไงนี่ไงไปไปแล้วนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วนะครับ เป็นผู้เล่นที่เก่าที่สุดในโลกเลยนะครับ เอาจริงผมเคยเล่นแบบนี้มานานมากๆแล้วนะฮะ ตั้งแต่ผมยังใช้โทรศัพท์อัดเหรอฮะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะ ในสมัยที่ผมใช้โทรศัพท์อัดนะฮะ จุงจี ว้าว ผม donate ให้หนึ่งล้านเลย จริงๆผมมี Robux ไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำ ถ้าผมมีผมจะ donate ให้หนึ่งร้อยก็พอ เพราะผมต้องเอาไป แบ่ง donate ให้กับเกมนี้อีก ไปแบ่งใช้กับเกมนี้อีก ดูสิ ดูสิสี่ล้าน ว้าว อันนี้ห้าหมื่นห้าหมื่น หนึ่งล้าน หนึ่งล้านคนนี้ หนึ่งล้านครับเลต นี่ไง หนึ่งสองสามเหมือนกัน แล้วก็อันดับสอง หน่วยสิบโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า ฮะ ฮะฮะ what what อะไรเนี่ย what อะไรเนี่ยผมไม่เคยขึ้นมาตรงนี้มาก่อนเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ผม ว่า what แล้วผมไม่เสียเลือดสักกระจิกเดียว มันเป็นอะไรที่ เอ็ม วู ซาโยนาระ ซาโยนาระ อาคาดาบอย Skibidi Toilet มันก็ใช้แค่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวไหนอีกบ้างไม่รู้สิหนึ่งสองสามใช่อีกสามตัวก็ใช้ก็ใช้สามตัวเล็กสามตัว เจ้าเจ เปาปุ่มเจ ปุ่มเจ เหมือนเซิร์ฟนี้ไม่มีคนเติมเลยนะฮะ ดูจากท่าทีแล้ว Don't kill Sand bro He wants stick so bad อยากฆ่าแซน โอ้ย bro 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 I'm new Bro ฉันผู้เล่นใหม่ Bro ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ อามิ fake อามิตัวปลอม ผมคงไม่ต้องห่วงกับจอมากครับ อามิ fake อาคราไหนแซน อ๋อแซนนี่ไง Nightmare แซน Nightmare แซน He want stick He want a stick so bad จุงตีไม่ใช่คนร้าย เออเว เฮ้ How to play เล่นยังไง กดคลิกไม่ได้เลยแฮะ แล้วผมยังกดอะไรได้อยู่นะ เออ เออ นี่ไงมีคนเติมแล้ว ผมเจอคนเติมเรียบร้อยแล้ว สอง สาม ว้าย ปุ่ม ว้าว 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 Sonic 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 It's me Mario อะผมทำอะไรผิด ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ว้าว Sonic Sonic เฮ้ย เฮ้ย What is that? What? What? What the? แล้วทำไมผมยังอยู่นิ่งๆอ่ะ สุดยอดมาก ผมเป็นชายผู้แข็งแกร่งที่สุด ยิ่งกว่าไซตามะ ไม่ปลิวไม่อะไรเลย ไซตามะยังปลิวได้ แต่นี่ผมอยู่นิ่งๆ เลือดไม่ลด เลือดลดสิเฟย กิ้วเจ๊โอ๊ย เจ้ามาเจ๊ ตอนนกเจ๊กับเจ้าจอมแจว ดูสิไม่มีใครสนใจผมเลยเซิร์ฟนี้ How to play ห้าพัน ทีมเมอร์เหรอ ใครทีม Not bad guy โอ้ย ไม่ได้แล้ว ผมต้องไปช่วยคนที่โดนทีม เท่านั้น และคนเลือดน้อย ที่มีคนเข้าไปสู้นี่ not bad guy โอ้ว้าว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 โอ้ การต่อสู้นี้น่าสนใจสุดๆไปเลยอู้ว้าวว้าวโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย Bro puncture cam don't get in bro นี่แน่ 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 ไม่ใช่ผมจะสู้ไม่เป็นนะครับ ไม่ใช่ผมจะสู้ไม่เป็นนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ใช้ skill ใส่ผม ไม่ได้แล้ว ผมต้องจัดการมัน โอ้เกี่ยวอะไร ผมมาจะมาช่วยคุณ คุณกำลังโดนทีม ฉะนั้นผมไม่อ่อนให้คุณนะ คุณปังเจอร์แมน และคราวหน้าเจอกัน คุณปังเจอร์ คอมเมราแมน คุณเจอดีแน่ ผมไม่ใจดีกับคุณ How to play เออ How to play อืมเจ้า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 เฮ้ยดูสิ เออเฮ้ยอาค่ะโอ้เขาออกไปแล้วนี่ สองคนนั้นน่ะ โอ้ว่าจะว่าไปว่าจะไปตบซะหน่อย I don't I care not don't kill my friend จ้าดุเจ็บเจ็บโอเค How to play เล่นอย่างไร Study เย็บ อ้าว อ้าว เออจะเอออะไรอะเมื่อกี้อะไรอะคนอะไรอะเมื่อกี้อะไรอะ ตรงใกล้ๆถังขยะใช่ปะเฮ้ยอะไรอะจะโยนยังไงอะเฮ้ยดูดิ กดไปเลยวู้เออจะเออ อุ๊บ sorry ไม่อย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยฉันไม่รู้ว่ามันทำได้ Please I'm new I don't accept sorry ฉันไม่รับคำขอโทษ Please I'm new ได้โปรดฉันผู้เล่นใหม่ วะ Sorry Can you teach me how to play? Can you teach me how to play? You must remember. คนนี้เขาพยายามช่วยผมอยู่ตลอดเลยอะ He don't know เขาไม่รู้ How to play เล่นยังไงเหรอ It's a fighting game. ว้าว I love fighting game. I love fighting game. If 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 วุบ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  Billy Sigma Bacon This guy เขาบอกว่าผมเป็น Sigma Bacon ฮะ วับวับ เพราะว่ามันต้องเปิด skill แล้วล่ะ Now you Sigma เย้ It's too long มันนานเกินไปแล้ว I need to show my skill. I need to show my skill. มันถึงเวลาแล้ว It's time มันถึงเวลาแล้ว To show my skill เขาบอกไม่แคร์ครับ มันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องโชว์พลังของฉันโชว์ skill ของฉัน ฮึ่มโอ้ ต่อยทีกระเด็นทั้ง map จ้าจ้าแป๊บเจียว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  เฮ้ย โอ้โอ้มันมี โอ้โห มันมีหลายคนเกินไปอ่ะ โอ้ และดู bro จ้าเป๊บจ้าเป๊บเจียว โยนเล่นฮะ โยนเล่น What I need to be Sigma. <laughs> ว้าวว้าวเขามีเขามีคิวอยู่นะฮะ ซึ่งผมต้องจัดการเขาละ Yo, it's mine kill. It's mine. เรียบร้อยครับ หนึ่งคิวครับ หนึ่งคิว เรียบร้อยครับ หนึ่งคิว อ้าว เฮ้ย เบอร์ two V S two อืม อืม That guy อ๋อ โอเค หวัดดีหวัดดีหวัดดี โอ้ คนนี้เขา คนนี้เขาสอย เขาสอยคนอื่นหมดเลยอะ เนี่ย เนี่ย คนเนี้ยเขาสอยคนอื่นหมดเลยอะ โต้ง หืม มีคนเรียกผมท่องนะฮะ ท่อง คำ โอเค แปะปิ๊บป๊อปแปะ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 ป๊อปปิ๊บแปะ Wait Can I show you a combo? I record I record video. Sure. ว้าวว้าวว้าวคนนี้ตึง คนนี้ตึงมากเลยครับ เฮ้ย โคล่ะ เฮ้ย สไปร์อะไรเนี่ย โบ เฮ้ย อะไรเนี่ย คุณมาทำไร คุณมาทำไร อะไรเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย ไม่ได้แล้ว ผมต้องจัดการสไปร์แล้ว ถึงแม้เขาจะเป็นน้ำที่ผมชอบที่สุดอะนะ We love helping bacon bro. โอ้ อ๋อเขาบอกเขาชอบเขาชอบช่วยเหลือเบคอน Stop. I said stop. โอเค ตอนนี้เขากลายเป็นเพื่อนผมแล้ว คุณอามิเฟก Wait. Cola. Spice is my favorite. Sprite is my favorite จริงๆ Sprite คือน้ำที่ผมชอบที่สุดนะฮะ ก็ Stop. So I need to stop. Yeah. ต้องโชว์ skill ทั้งหมดที่ผมมีแล้วล่ะ ว้า ทอนจอดผมจะทำให้เห็นตัวผมชัดที่สุดนะฮะ น่า an ultimate user bro ลน เราไม่ได้นะ I'm on iPad that pad คาซูโตะคาซูโตะโอ้ แล้วใครมันอยู่ใต้ตรงนี้แล้วเขาได้นั่นเนี่ย That pad จ้าเป๊บจ้าเป๊บเจ็บจับเจ็บปั๊บเจ็บบอย เจม well that's and sky เล่นคลิป เฮ้ยโคล่ามานี่เลยโคล่า ผมยิ่งไม่ชอบไอ้นั่นอยู่ ผมยิ่งไม่ชอบเจนอสอยู่ เชลเชลแล้วไงเหรอ You just streaming my friend. เรียบร้อยครับ โคล่า โคล่าไปแล้วหนึ่ง เอาเลยเพื่อน เย้ เย้ เอาอะไรฮะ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  Don't teaming my friend. Don't teaming my friend. Don't teaming my friend. I agree. เป็นไงล่ะ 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 มาดิ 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 เย้ นี่ไม่จบว่ะ คนนี้ยังไม่จบ โอ้ย โทษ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  เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับแพรรี่เสียครับ เรียบร้อยครับแพรรี่เสียเรียบร้อยครับแพรรี่หายครับ ตึงเหมือนกันครับเนี่ยตึงเหมือนกันครับตึงเหมือนกันครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับมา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 อย่าไปทิมดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยแล้วคุณมาทำอะไรเนี่ยโอ้เบคอน โอ้ไม่ไหวแล้วครับโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ อย่างนี้ผมเจอดีแน่ ผมต้อง running ครับโอ้โหแล้วดูแล้วดูโหเต็มไปหมดเลยคุณดู คุณดู เต็มไปหมดเลย มันเต็มไปหมดเลย โอเคผมจบแค่นี้ก่อนแล้วผมไม่ไหวแล้วบ๊ายบายครับทุกคนจบแล้วนะ